สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมค่ายอีกค่ายหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของรถยนต์นะครับ เป็นค่าย Mitsubishi นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีรถถึง 2 คันที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถ Mitsubishi Xpander นะครับ ถือว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งขนาด 1.5 ทีเดียวนะครับ วันนี้มาดูนะครับว่า 2 รุ่นนี้ มีอะไรให้คุณบ้างนะครับสำหรับรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นนะครับ Xpander Cross นะครับผมถือว่า รถคันนี้สวยทีเดียวนะครับที่กำลังเข้ามา วันนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดตอนนี้มาอยู่ที่เป็น มือสองแล้วนะครับ ที่ราคาที่สามารถจับต้องได้ประหยัดไปตั้งหลายแสนทีเดียวนะครับ มาดู ภายในและภายนอกของรถคันนี้ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรให้คุณบ้างกับเจ้า Mitsu Xpander คันนี้ครับนี่นะครับ ขนาดล้อนะครับ ขนาด 17 นะครับ ถือว่าลงตัวเดียวกับตัวรถนะครับ ขนาด 7 ที่นั่งนะครับ เขาบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ ตัว Cross เนี่ย ในสายของแคมปิ้งนะครับท่องเที่ยวนะครับ ในสายเบาๆนะครับ แล้วก็มีหลังคา rack นะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับ เสริมสัมภาระได้นะครับ มาดูภายในกันดีกว่าว่า Cross คันนี้มีอะไรให้คุณบ้างนะครับสำหรับ เข้ามาถือว่า ใหญ่ทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็มีเป็น push start นะครับ รวมถึงพวงมาลัย multifunction นะครับ ผมถือว่ากว้างทีเดียวนะครับ เบาะนั่งสบายนะครับ คนขับถือว่ากระชับทีเดียวคุณจะได้สัมผัสแบบโล่งๆนะครับในการขับรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับไมล์เพียง 2,500 ไอ้25,457 เท่านั้นนะครับสำหรับCross คันนี้นะครับ Xpander Cross มาดูนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ผมถือว่า สภาพที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ กับเจ้านะครับ Xpander นะครับ GT นั่นเองนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ดูนะครับ ดูได้นะครับ ขนาดแม็กนะครับแม็กลวดลายของ GT เนี่ยผมถือว่าตัด ดำนะครับ กับโครเมียมทีเดียว เด่นชัดเลยนะครับ ขับไปทำท้องถนนนี่เห็นชัดๆเลยว่า ความแตกต่างเนี่ย ซื่อตาทีเดียวนะครับสำหรับสายนะครับ นี่คือสายลุยนะครับเนี่ยสายลุยแบบหนักๆนิดนึงนะครับ เป็นรถขนาด7ที่นั่งนะครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับ ภายในก็จะสไตล์เดียวกันนะครับ กว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ โล่งๆนะครับ มาดูข้างหลัง ว่าใส่สัมภาระได้เยอะไหมนะครับ กับการ ที่จะท่องเที่ยวนะครับ ขนาดสัมภาระนะครับ สามารถเบาะสามารถปรับลงได้นะครับ ก็ถือว่า ขนาดรถ7ที่นั่ง ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวสำหรับครอบครัวนะครับ เล็กๆนะ แล้วก็ การเปิดปิดของประตูด้านหลังนี้ผมถือว่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับมีกล้องด้านหลังนะครับ เปิดง่ายมากเลยนะครับ และนี่ก็คือรถ2คันที่เข้ามาใหม่นะครับในรุ่นของ Mitsubishi Xpander นั่นเองนะครับ อยากได้รถติดต่อชัยนะครับ 096-262-4862 ครับ สวัสดีครับ